คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะกับเด็ก ผู้ชมที่ต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านกันด้วยครับผมวันนี้ผมก็พาทุกคนเข้ามาอยู่กันในหน้าเว็บของยูฟ่าขับครับผมเอา วันนี้มาดูเกม วัวทองกันครับผมวันนี้เรามีทุนมาที่ 3,048 บาทครับผม bet อยู่ที่ 80 บาทเนาะเกมนี้เป็นเกมจากค่าย pg slot เขาครับผม เป็นสล็อต3แถวนะฮะ มาดูกันครับวันนี้สล็อต3แถวของเราเกมวัวทองนี้จะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่นะฮะ โอเคครับผมสำหรับเว็บยูฟ่าขับนะครับผมก็เป็นเว็บฝากถอนอัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมงกันนะครับผมสำหรับรายละเอียด เพิ่มเติมก็อยู่ด้านล่างคลิปนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นในเกมกันต่อครับผมว่าตอนนี้ไปถึงไหนแล้วฮะ โอเคครับกดมาประมาณ1นาทีก็ยังดูเงียบๆอยู่นะครับผมโอ้โหทุนเรา 3,000 ไปแล้ว 5,000 ทุกคน <laughs> เมิดไปแล้วครับผม 1,000 โอ้ย กดโลฟี่กดโลฟี่มันก็เมิดดากแล้ว อย่าหาทำเพิ่นว่า <laughs> เอาจัดกันยาวๆครับผมเกมนี้เนาะ อยู่กันแบบชื่นอุราใจคุณแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยมันยังไม่กระโดดสักทีฮะทุกคน สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ครับผมโอ้โหไม่กระโดดครับผมโอเคไม่กระโดดยังให้มาที่800 บาทครับผม โอ้สับขาหลอกดีมากเลยวัวตัวเนี้ย ถ้าไม่แตกนี่จับเชือดเลยฮะ <laughs> โหดจริงๆอ้าวเข้าสู่โหมดฟรีครับโอ้ยไม่ทักไม่ท้วงก็ไม่มาครับผม ดูครับโอ้โหฟรีไปครับ ดูฟรีไปอีกนะทุกคน อ้าวฟรีอีกครับผมโอ้ยติดฟรีครับผมอ้าวกระโดดจึ๊บโอ้โห อะไรจะหลอกดีขนาดนี้ฮะทุกคน ยังไม่กระโดดสักทีฮะ ฮึบ กระโดดมา ยังไม่กระโดดครับผม โอเคจัดมาโอ้ย80 บาท กำขี้เดียวกำตดครับผมดอกนี้800 บาทสวยพี่สวย ยังไงดียังไงดีท่าน โอ้โหท่านไม่กระโดดสักทีเลย <laughs> โอ้ โหทุนเราตอนนี้ก็ไปใหญ่แล้วทุกคน โอ้ยทุนลงมาหลักร้อยแล้วครับผมจากเอามาที่ 3,000 เมิดดากแท้เกมนี้ เมิดจังไดก็เมิดโอเคดอกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้ย <laughs> เกือบไม่รอดครับผมเกือบไม่รอด มาพอดีครับมาช่วยชีวิตไว้ทันเวลาฮะทุกคน โอ้โห เราก็มาเบกกะครับผม ยังไงรางวัล super mega ครับผมเอา 4,800 บาทครับผมโอเคครับดอกเดียวน่าจะคืนทุนคืนกำไรครับโอเคครับผมโอ้โหจากที่จะเสียครับผมกลายเป็นบวกมาที่ 2,400 นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมได้แล้วก็เลิกครับผมตามสไตล์ครับผมอ่ะยังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้แยกย้ายครับผมไป